สวัสดีครับวันที่ 32 ของสงครามอิสราเอลกับฮามาสท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้มีการหยุดยิงตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตในกาซาเกิน 10,000 รายนี้ไปแล้วและก็มีผู้สูญหายอย่างน้อยนะครับ 2,660 คนแต่ว่านายกของอิสราเอลปฏิเสธเสียงเรียกร้องให้มีการหยุดยิงจนกว่าฮามาสเนี่ยจะปล่อยตัวประกัน 200 กว่าคนก่อนจริงๆมีข้อเสนอของ UN ให้มีการหยุดยิงแต่ว่ากรณีของอิสราเอลสหรัฐอเมริกาใช้สิทธิสมาชิกถาวรนี้คัดค้านหรือว่าวีโต้ให้กับข้อเสนอนี้นะครับทำให้ UN เนี่ยไม่สามารถใช้มาตรการอะไรกับอิสราเอลได้หนึ่งเสียงเพียงพอที่จะหยุดกลไกของ UN ได้เช่นเดียวกับกรณีของรัสเซียยูเครนนะครับ UN ก็มีมติให้รัสเซียนี่หยุดยิงแต่ว่ารัสเซียซึ่งก็เป็นสมาชิกถาวรเนี่ยใช้สิทธิ์คัดค้าน UN ก็ทำอะไรนี่ไม่ได้นี่คืออำนาจของสมาชิกถาวรของ UN ซึ่งแอดมินอธิบายไปแล้วนะครับโลกนี้อยู่ภายใต้กฎนี้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาสมาชิกถาวร5ชาติสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสจีนและก็รัสเซียมีสิทธิ์มากที่สุดเราต้องทำความเข้าใจและก็ยอมรับระเบียบโลกในข้อนี้นะครับ อาจจะมีคนอยากทราบว่าในกรณีของอิสราเอลถ้าสหรัฐอเมริกาไม่คัดค้านมติของ UN ที่ขอให้อิสราเอลนี้หยุดยิงก็คือสหรัฐอเมริกาเห็นด้วยกับการหยุดยิงแต่ว่าอิสราเอลไม่หยุดมันจะเกิดอะไรขึ้น UN ก็จะใช้กำลังกับอิสราเอลเหมือนกับอิรักในสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับแต่ว่าแน่นอนว่ามันเกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลมีความแนบแน่นทางการเมืองเราจึงเห็นอิสราเอลโจมตีฮามาสนี่ต่อไปเหตุผลคือฮามาสเนี่ยมาโจมตีอิสราเอลก่อนเอาจริงมันก็พอฟังได้นะครับสมเหตุสมผลมากกว่ารัสเซียนี่ไปบุกยูเครนเราต้องทำความเข้าใจการเมืองโลกเชียร์อย่างเดียวนี่ไม่ได้เรื่องอิสราเอลแม้ว่าจะโดนประท้วงมากมายนะครับแต่มันก็ไม่มีผลอะไรหรอกครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังสนับสนุนอิสราเอลส่วนรัสเซียแม้ว่าจะเป็นมิตรกับอิหร่านแต่รัสเซียก็ไม่มาออกหน้ากับอิสราเอลแน่นอนนะครับอิสราเอลแข็งโป๊กทั้งด้านการเมืองแล้วก็การทหารนะครับสมาชิกถาวร5ชาติทั้งหมดเนี่ยอยู่ข้างอิสราเอลนั่นคือความจริงที่มันเกิดขึ้น หลายคนอยากทราบว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ยดูเป็นมิตรกับอิสราเอลมากกว่าเพื่อนและดูเหมือนสหรัฐอเมริกายอมอิสราเอลแทบทุกเรื่องอิสราเอลได้สิทธิพิเศษมากมายเพราะว่าอะไรนะครับเหตุผลมันมีหลายข้อใหญ่ๆคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องรับผิดชอบอิสราเอลมีสัญญากันอยู่นะครับแล้วก็มีข่าวว่าบรรดาผู้มีอำนาจในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเช่นสถาบันการเงินเป็นผู้คุมเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาก็มีเชื้อสายยิวบารมีนี่มีอยู่แล้วในการเมืองสหรัฐอเมริกามันปฏิเสธไม่ได้นะครับและสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลมีความร่วมมือเชิงลึกนี่ต่อกันทั้งทางเศรษฐกิจและก็ทางเทคโนโลยีจะเรียกว่าอิสราเอลเป็นรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้นะครับอันนี้ถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์จะรู้ว่าคนยิวนี่คุมการเงินการธนาคารของโลกเลือดมันข้นกว่าน้ำนะครับมีหลายองค์กรที่ช่วยเหลืออิสราเอลทั้งในยุโรปและก็อเมริกาเรียกว่าคุมการเมืองของตะวันตกก็ว่าได้นะครับ และอิสราเอลก็ดำเนินนโยบายต่างประเทศแบบฉลาดนะครับสามารถคุยกับรัสเซียได้จีนก็โตขึ้นมาจากการช่วยเหลือหลายอย่างจากอิสราเอลเพราะฉะนั้นสมาชิกถาวร5ชาติเนี่ยเป็นเพื่อนกับอิสราเอลหมดศัตรูของอิสราเอลก็คืออิหร่านและก็กลุ่มก่อการร้ายนี่เท่านั้นเราจึงเห็นว่าอิหร่านเนี่ยถูกคว่ำบาตรตลอดปีตลอดชาติอันนี้ก็เพื่อไม่ให้มีกำลังนี้ขึ้นมาได้คนอิสราเอลไม่ได้อยู่แค่ในประเทศอิสราเอลนี้เท่านั้นอยู่ในส่วนต่างๆของโลกใบนี้นะครับแล้วก็เป็นคนใหญ่คนโตในต่างประเทศต่างๆนี้มากมายจะนับคนอิสราเอลที่สัญชาตินี้ไม่ได้ต้องนับที่สายเลือดตอนนี้ยิวคุมโลกได้แล้วหรือยังคำตอบคือคุมได้แล้วก็คุมมานานแล้วนะครับรอแค่มารวมตัวกันตามคำทำนายเท่านั้นและคำทำนายที่ผ่านมามันก็แม่นซะด้วยนะครับ